โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะสวัสดีครับ
อ่าโอเค สวัสดีครับ กลับมาพบช่อง PERT's Lab Channel นะครับ ก็ตามคำเรียกร้อง เอ๊ะ เสียงเกมมันช่างเบาจังเลย แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตเพิ่มเสียงกันแบบว่า เอิ่ม ไม่ยอมแคปแต่เกมไงจอนะ ไม่ยอมแคปแต่เกม เออ มันมีเหตุผล เพราะว่าวันนี้จะเป็นคลิป เอ่อ กบวิจารณ์ RTA ของตัวเองเนี่ยนะฮะ เออ คือ ก็คือเป็นเกม RTA ที่ผมเล่นไปเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเอามาเปิดให้ดูกัน แล้วก็พูดถึงว่า เอ่อ ผมทำอะไรพลาดไปบ้างไหม หรือว่าเหตุใดถึงทำแบบนั้นแบบนี้ในคลิปนะครับ ก็เอาทำไมกูย้าย channel ไม่ได้แล้วเนี่ย เอ้ย เอาได้แล้ว โอ้ โอ้ เหมือนเน็ตมีปัญหา เน็ตเกิดอาการ Steam ดาวน์โหลดเกมอื่น <laughs> ก็ถ้าถ้าเห็นจุดตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะฮะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าใครยังไม่ทราบนะ เป็นจุดที่เขามายืน เอ เอฟ เค เก็บ เก็บของกันนะ ซึ่งมันก็จะแหลกๆหน่อยช่างมันนะ คือมันไม่เกี่ยวกับจุดนี้แหลกนะ มันเกี่ยวกับว่าผมโหลดเกมอื่นใน Steam ไปด้วยนะฮะ ก็ไม่ต้องสงสัยอะไร แต่ถึงขั้นเน็ตหลุดเลยเลยเหรอ เอา เอาหนักอะ อะไรกันวะ เออ จะได้สรุปคนดูกำลังแบบว่า กู กูจะได้ดูไหมเนี่ยฮะ เออ แล้วผมจะได้ดูกันไหม มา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  มา อันนี้ก็จะเป็นคลิปคีน่าสายโถม โอ้ย เสียงดังมาก จะเป็นคลิปคีน่าสายโถมนะ ที่ผมย้ายมาจากออเบีย ถ้าเกิดคนที่ดูมาตั้งแต่แรกจะทราบว่าผมเล่นออเบียมาตลอดเนาะ แต่ว่าวันนี้ผมได้เปลี่ยนมาเป็นน้องคีน่าแล้ว เอามาดู stat คีน่ากันก่อนเลยดีกว่า ก่อนที่จะไปกันต่อนะฮะ อันนี้ Steam โหลดเกมเสร็จแล้วนะฮะ เห็นกันหมดเลยได้โหลดเกมอะไรกันมา ว้าว ดี น่ารักแบบนี้ไม่เล่นได้ยังไงวะ ถามจริงเหอะ ลองคิดสภาพนะ คุณไป farm rune แล้วคุณจบดันทุกรอบอะเห็นหน้าน้องกระโดดวิ่ง โอ้โห ฟิน ฟินจัด ฟินจัด อ่า stat น้องคีน่าที่ผมเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ผมจะลด crit rate ลด crit damage ลงแล้วเพิ่มเลือดให้ถึงแสนหนึ่ง ไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ คือผมพยายามที่จะทำหรือว่าแบบเลือดแปดหมื่น def สี่ห้าพันอะไรเงี้ย ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะอันนั้น อันนั้นคือ stat ปลายทางที่ผมอยากได้ แต่ว่าได้ไม่ได้ไม่ทราบครับ ยังไม่รู้นะ ตอนนี้ก็ได้ทำได้แค่นี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเปิดหน้า stat ทิ้งไว้แล้วกันนะ เราก็มาดูคลิปกันเลย อันนี้จะเป็นแมตช์ เอ่อขอลดเสียงหน่อยหนึ่งนะ เสียงดังมาก ก็ RTA คีน่าถ้าจำไม่ผิดคือสายโถม ใช้คำว่าถ้าจำไม่ผิดนะ เออ ก็เกมนี้เจอออเบียนะครับ อันนี้เป็นช่วงที่เพิ่งตัด rank มาเนาะ ก็จะเห็น rank มันไม่ได้เยอะอะไรมากก็ ประมาณนี้แหละ อ่ะ ผมแบนอาวุธแสงเขานะครับ อันเนี้ย คือหลังๆผมรู้สึกว่าถ้าผมใช้อาวุธเขียวอะอาวุธธาตุลมอะ มันจะเรียกว่าเจ็ดสิบแล้วมันจะติดปีกได้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู skill skill นี้ฮะ ใช้แล้วมันติดปีก อ่า นี่ immune for แปดวิ ถ้าเกิดเลื่อนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราติด immune อะ skill มืดก็ไม่น่ากลัวมากนะ skill ของอาวุธมืดออเบียไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เออ ถ้าเกิดเรามี immune นะ แต่ถ้า immune หมดก็คือแรง เพราะว่าเราจะโดนห้าม heal หลักๆคือโดนห้าม heal เอ่อ แต่พอปิดแสงส่วนมากแล้วอะออเบียพอโดนปิดแสงจะเล่นคาถาลมไม่ก็คาถามืดกัน ซึ่ง มันจะไม่ใช่ combo ที่ถนัดอะเหมือนเหมือนเล่นคีน่าเราโดนแบนคาถาลม เราก็จะไม่ได้เลือกคาถามืดทันที เราจะเลือกคาถาไฟ แล้วถ้าต้องการชุบเราจะเปลี่ยนเป็นคาถามืด ซึ่งมันก็เล่นไม่ได้ ถ้าถามผมนะ ผมรู้สึกคีน่าคาถามืดไม่ได้น่ากลัว เออ คือแบบพอเล่นจริงเรารู้สึกมันไม่ชินมือมันใช้ยากอะเออ แต่ก็ต้องบอกว่าผมเป็นคีน่ามือใหม่นะ ผมยังไม่ได้โปรกับคีน่าขนาดนั้น ของก็ยังแบบทยอยทำอยู่ รวมทั้งตัว รวมทั้งตัวละครด้วย มันต้องเปลี่ยนหลาย ๆ ตัวเพื่อมาแบบเพื่อคีน่า คุณเห็นว่าตัวส่วนมากเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอาร์คน้ำจินน้ำ สลัดน้ำมันเป็นตัวแถวหน้าเจนอสคือผมเอามาเพื่อกันออเบีย เอามาเล่นกับออเบียไง พอเปลี่ยนมาผมยังไม่ได้แบบรีเยอะมาก อ่าเขาเอากาโร่ไปนะฮะตัวตึง กาโร่จินน้ำนะ เนื่องจากว่าเราจะ ปล่อยแถวหน้าแล้วเราจะเล่นโถมแถวหลังนะ เราจะเล่น ตามนี้เลยครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นแอดไม่ก็นูนะ อืม จริงๆจริงๆควรเป็นแอดนะ เพราะเราพลิกธนูมาแล้วสอง step ที่ดีคือเป็นสองแอดสองนูเพื่อฆ่าออเบีย มันมีเหตุผล เพราะว่าเราเล่นแบบ สองแอดหนึ่งนูได้หนึ่งแอดสองนูไม่ไม่ดี แต่สองแอดหนึ่งนูดีกว่า เออ หรือว่าจะเป็นหนึ่งแอดหนึ่งนูหนึ่งฮิวก็ได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ตัวยังไม่แน่นพอก็เล่นหนึ่งแอดหนึ่งนูหนึ่งฮิวได้หนึ่งแอดหนึ่งนูหนึ่ง tank ก็ได้ สำหรับการฆ่าออเบียนะ มันจะดีกว่า step นี้จะเป็น step ฆ่า creep เล่นนูหลังสองตัวเนี่ยฆ่า creep ดี เริ่มเกมมาครับ เคียวลมวิ่งเข้าไปก่อนเลยฮะ แล้วก็ธนูผมโดนลุมแล้วฮะ ธนูน้ำ แต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ออเบียเขาหายไปอย่างเร็วเลย ไม่ถึงขั้นถึงขั้นไม่ทันมองอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ดิ เกิดอะไรขึ้นวะ ผม อ่า ผมพลิก ผมผูกจิตที่ธนูไฟนะครับ แล้วก็เคียวลมตีที่ออเบียเขานะ ทีเนี้ยพอเขามาตีธนูน้ำอะ ธนูน้ำมันยิงกลับปะใช่ไหม ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ดูดิ เห็นปะเห็นเลือดปะหายไปสองหมื่นสี่นะเว้ยเนี่ยคิดเนี่ยสองหมื่นสี่นะ จากอะไรวะธนูไฟไหม แล้วก็โดนธนูน้ำเก็บไปครับ ใช่ไหม เอาธนูไฟเป็นคนเก็บด้วยนะฮะ เออ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้เขายอมแพ้เลยหรือเปล่าเนี่ยไม่น่านะ ต้องฆ่า ต้องฆ่ากาโร่เขาถึงยอมนะ แต่ว่าตอนเนี้ยจะเห็นว่า อาร์คน้ำเขาไม่ไหวแล้วแหละ หนักหน่วงนะไปครับ ทีนี้ก็เกมเกมไม่ยากละ เราค่อยๆเก็บตัว support เขาได้นะ จริงๆเราไว้กาโร่สุดท้ายก็ได้นะ เพราะว่า ออเบียเขาตายแล้วตัวผูกจิตตายแล้วอะไม่จำเป็นต้องรีบฆ่ากาโร่ก็ได้ กาโร่โหดเมื่อมีออเบีย เมื่อมีตัวหลัก มีตัวหลักอยู่มันกดใช้ ulti ได้แล้วมันก็จะ ใช้ skill สองรัวๆนะ ซึ่งมันน่ากลัวตรงนั้นแหละ ยังมีทิ้งอมตะก่อนตายอีกนะพระไฟ อ่า ก็เกมนี้ชนะไปแบบไม่ยากเย็นนะ เออ คือผมจำได้ว่าผม save เกมนี้มาทำไมด้วยซ้ำ นะ <laughs> เออ ก็ เนี่ย โอ้ โอ้ย stat อ๋อแต่ stat หลักออเบียเขาเหมือนเป็นตัวรองนะ เออ เหมือนเหมือนเหมือนตัวนี้ไม่ใช่ตัวหลักที่เขาเล่นอะ เพราะว่า critical damage ออเบียมันดูน้อย เลือดเยอะมาก ออเบียที่เลือดเยอะมาก ตี ตีโอเคอยู่ แต่ crit damage น้อยนะ กาโร่แสนสี่เลยนะ แล้วก็อ่างน้ำแสนสามนะ ตัวธนูผมคือแสนหนึ่ง เออ ถ้าจะไม่ผิดนะ เนี่ยนูน้ำนูไฟเคียวลมใช่ไหมอ่ะให้ดูตรงนี้เลย เนี่ยนูไฟแสนหนึ่งเฮ้ย อันนี้เหมือนผมแก้ไปแล้ว แต่ก็ประมาณนี้แหละ ขนาดขนาดแก้แล้วยังแค่แสนหนึ่งอ่ะ เออ นูน้ำ นูน้ำ โอ้โห อ่ะ ก็แสนหนึ่งนะ แล้วอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้คือเคียวใช่ไหมแสนสอง เออ ก็เนี่ยฮะ คีน่า ตอนนี้ค่อนข้าง ผมรู้สึกว่าคีน่าค่อนข้างโหดมากเนาะ เวลาเจอ ไม่ว่าจะออเบียหรือคีป ถ้าเกิดเรามี เรามีตัวที่ไว้ฆ่าเฉพาะทางได้ถูกทางอะนะ เนี่ย ผมแบนลม อ่า เขาแบนลมเหมือนกัน เออ เห็นปะคนเล่น เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ผมเจอคนเล่นคีน่าชอบแบนลมนะ จะ จะไม่ค่อยแบนมืดละ จะเป็นคนที่เล่นออเบียหรือคลีปที่จะแบนอาวุธมืดคีน่ากันอยู่ แต่ว่าส่วนมากคีน่าที่ด้วยกันจะแบนลมแหละ รู้สึกได้เลยว่าอาวุธลมมันโหด พอเวลเจ็ดสิบแล้วมันโหดมากจริงๆ คุณพร้อมเพลย์นะครับ คนไทยแน่เลย ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ เอ่อ ขออนุญาต มา วิจารณ์หรือ review มาคุยกันตรงนี้นะฮะ ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่รู้ปิดชื่อยังไงเหมือนกัน เออ อ่ะ ก็คุณพร้อมเพย์นะครับ เลือกเป็น J North ไฟมา แล้วก็ตามมาด้วย แพนด้าลมกับโพแสงนะครับ อย่างหนึ่งที่น่ากลัวสำหรับคนเล่นคีน่าสายโถมนะครับ ไม่ใช่สิ อย่างหนึ่งที่โพแสงกลัว โพแสงกลัวมากๆเลยคือ ทีมโถมครับ เออ ผมจะบอกให้ว่าทีมโถมมันน่ากลัวสำหรับโพแสงจริงๆ ถ้าจะไม่ผิดผมไม่แบนโพแสงนะ ผมไม่แน่ใจด้วยว่าเขาใช้โพแสงลง เขาแบนเองหรือเปล่านะ ผมน่าจะแบนแพนด้าลมนะ ผมเกลียด อันนี้ความเป็นความเกลียดส่วนตัวนะ เออ อันนี้ก็เป็นทีมโถมแบบธนูสามเลยนะ เพราะว่า เราเจอคีน่าด้วยกันอะเจอคีน่าด้วยกันมี step เล่นแค่ว่าเล่นแถวกลาง ก็จะเป็นพวก กาโร่ เจนอส แพนด้าลม พวกเนี้ยจะเก่งแถวกลาง ซึ่งถ้าเกิดคีน่าเล่นแถวกลางจะแพ้คีน่าเล่นแถวหลัง ในในความรู้สึกผมนะ ผิดถูกยังไงไม่ทราบ แต่ผมรู้สึกว่าแบบเล่นอย่างเงี้ย ผมสามารถละลายแถวกลางเขาได้เร็วมาก โดยที่ไม่ต้องมี tank เลยก็ได้ เพราะผมเอาตัวเอง tank ได้ระดับหนึ่ง เออ แล้วก็ถ้าเกิด เอ่อคีน่าเล่นแถวหลังอย่างเงี้ย อาจจะต้องเจอคีน่าที่เล่นแบบ assassin ที่ดุๆหน่อย เออ ในความรู้สึกผมนะ แบบสาย balance หน่อยหนึ่งอะ แอด warrior แอดสอง warrior อะไรเงี้ย เออ ผมว่าแถวหลังอย่างเงี้ยตาย นะเขาเอาโพแสงมานะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ผมจำไม่ได้ละ คือผมแพ้หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> พูดซะดิบดี โอ้ยดูดิ ดูดิโอ้ยเจนอส เห็นเลือดเจนอสป่ะ มีใครดูไม่ทันไหมฮะ เอาแล้ว ติดเหม่อลอยติดปีกแดงติดห้ามลบ buff ครับ คีน่าโดน โดน โดนหมดทุกอย่างครับ นะ
Not enough summoner mana.
ตามนั้นครับ เจนอสเขาล้มเร็วฮะ คือถ้าเจนอสเขายืนได้นานกว่านี้อาจจะไม่เป็นแบบนี้นะ คือผมยังไม่ทันจะบังคับยิงตัวหลังเลย เออ คือพลังเขาก็ พอๆกันนะ ถือว่าพอกันไหม ไหนดูขอดูพลังหน่อย แสนสองแสนสามแสนหนึ่งนะก็ พอๆกันนะอุ้ยเลือดเขาแปดหมื่นเจ็ดเลยเพิ่งเห็น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ผมผมขอดูอีกรอบได้ไหม เลือด เขาเขาเขา def เท่าไหร่ def สี่พันเลือดแปดหมื่นเจ็ดเลยอะ
Not enough summoner mana.
ดูเจนอตเขา ผมจะดูคีน่าดีกว่า อ่าแต่คือโดนธนูสามตัวลุมไง เนี่ยธนูไฟก็ยิงธนูลมก็ยิงธนูน้ำก็ยิงยิงทุกคนยิงดูดิ ติดเหม่อลอยจากธนูน้ำนะครับ โล่โล่แตกก็ธนูน้ำนะ แล้วก็เอ่อปีกแดงเนี่ยมาจากธนูลม เอ้ย ธนูไฟมั้งอันนี้ ห้ามฮิว ห้ามชุบ อันนี้ห้ามชุบจากธนูลมก็คือคีน่าโดนหมดเลยนะ แล้วเขาก็ฮิวสู้ขึ้นมาได้ก็ถือว่าเขาทำได้ดีแล้วแหละแต่ว่า ตัว tank ใดๆในเกมอ่ะไม่สามารถยืนชนธนูสามตัวได้หรอกในความคิดผมอ่ะ เออ เออ ก็จะเห็นนะว่าความสามารถของธนูสามตัวมันเป็นยังไงแล้วกัน ซึ่งเอาจริงๆว่าแต่ธนูผมไม่ได้โหดเนี่ย ดูดิ พลังแค่แสนหนึ่งเองนะ แม่นยำเนี่ยร้อยหกสิบเลือดห้าหมื่น attack ห้าพันสี่นะครับ แล้วก็ธนูน้ำแม่นยำร้อยเจ็ดสิบครับ attack สี่พันหกน้อยมากนะ แล้วก็เลือดห้าหมื่นเจ็ดคือผมพยายามมาเพิ่มเลือดกับเพิ่ม def อะนี่มี def สามพันหกนะ ก็ตัวจะค่อนข้างหนา เห็นเลือดน้อยๆอย่างนี้ตัวหนาอยู่นะ เอออันนี้เลือดเจ็ดหมื่นครับ แต่เห็นไหมว่า def แค่สองพันหกคือตอนแรกผม build attack ห้าพันกว่า แล้วก็แม่นยำร้อยแปดสิบเลยนะ แต่ว่าตัวบางกว่านี้ค่อนข้างเยอะแล้วผมรู้สึกว่าบางเกิน เออ ผมเลยลองปรับมาเป็นแบบนี้ดูนะ เผื่อมันจะโอเคขึ้น อ่ะ นี่ก็เห็นจะเห็นว่า damage ก็โอเคนะ แต่ของแต่ละตัวเนี่ย ผมผูกไฟเนาะถ้าจำไม่ผิด น้ำน้ำต้องแรงอยู่แล้ว เพราะว่ายิงทั้งเจนอสยิงทั้งคีน่าคาถาไฟใช่ไหม ส่วนตัวไฟผมผูกจิตแล้วยิงเอาอ่ะ มันก็เลย damage เยอะ เออ damage ก็ดูไม่ได้ไม่ได้แบบต่างกันเยอะ แต่ทุกตัวมีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างน่ากลัว โอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะฮะ ประมาณนี้นะ ทีมสามนูนะ ใครมีนูแสงนูมืดเอามาใช้แทนธนูไฟธนูลมก็ได้นะ แต่ธนูน้ำผมไม่ค่อยแนะนำให้ออกนะ ธนูน้ำตัวตัวเดือดเลย เพราะว่าธนูน้ำมีเหม่อลอยครับ เนี่ยมีมีการติดเหม่อลอยได้เนาะ ซึ่งมันสำคัญ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะ อันเนี้ยมีติดเหม่อลอยนะ แล้วก็ passive อ่ะ มันจะทำให้เป็น undead status undead เนี่ยคือทำให้ heal ไม่ขึ้น มันดีแบบดีมาก เพราะว่าส่วนมากคนไม่รู้ว่าธนูน้ำสามารถทำให้เป็น undead ได้เนาะ แล้วก็จะไปทำเอ่อใช้ผีแสงกัน พอใช้ผีแสงอะถ้า heal เลือดไม่เต็มอะมันจะไม่ติดปีกฟ้า พอเลือดไม่เต็มไม่ติดปีกฟ้า คุณก็ติดเหม่อลอยไง เออพอติด undead ปุ๊บ พอได้รับ heal มันจะเป็นโดน damage แทนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ heal มั้งขั้นหนึ่งอะถ้าขั้นหนึ่ง undead นะ เออ ซึ่งกลายเป็นว่าพอ heal ไม่เต็มมันก็โดน damage แทนใช่ไหม มันก็ไม่ได้ปีกฟ้าตาม step เลยก็ติดเหม่อลอยค้างครับนะ ประมาณนี้ เออ จริง ๆแล้ว เนี่ยใช้ skill หนึ่งอ่ะมันติด Recovery Down ปุ๊บ passive ก็ทำงานแล้วนะ แต่มันมีโอกาส เออไม่ใช่ดิ นี่ Replace Recovery Down with Undead เนี่ย เออ when attacking นะ ก็ตามนั้น โอเค แต่ว่าต้องต้องต้องตีนะครับ ถึงจะติด Undead นะ ถ้าเกิดอยู่แถวหลังสมมติว่ายิงออเบีย ต้องยิงด้วย skill สอง แต่ถ้าเกิดคุณยิง creep คุณยิงด้วย skill หนึ่งได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดคุณยิง skill ไปใส่ออเบีย น้องจะยิงธรรมดาต่อใส่ตัวแถวหน้าแทน จะไม่ได้ยิงไปที่ออเบียไง โดยมากแล้วนะ ถ้าออเบียไม่วิ่งเข้ามาหา อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้สั้นๆเนาะประมาณ สิบ กว่านาทีนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็ยังไงก็ตามชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยหนึ่งนะครับ ติดตามผมกันด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยในการกดติดตามเนี่ย จริง ๆ นะ เออเพราะว่าช่องผมยังเปิดรับรายได้ไม่ได้นะเผื่อยังไม่ทราบกัน มันต้องแบบพันหนึ่งพัน subscribe อ่ะเออซึ่ง อืมมันเป็นกิจกรรมยามว่างผมนะการทำคลิป แต่ว่าก็มีเป้าหมายแหละ ว่าเอออยากได้สักพัน sub สิ้นปี นี่ฉันพูดอะไรอยู่ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันใน openchat ได้นะครับ ใน description เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ